โอ้โหตายตายไอ้เอกเอาเข้าไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนใบพัด
บ้าบ้าบ้าเอาโอ้โหตายครับคุณผู้ชมฮะน่าจะเป็นไอโดครับโอ้โหเอาเยอะครับเยอะเข้าไว้เอกเข้าไปหา
ออกมาดิออก
เข้าไปหาหน่อย เข้าไปหาก่อนเข้าไปหากูให้มันเข้าไปหาก่อน เข้าไปหาก่อนไอโดครับน่าจะเป็นไอโดครับคุณผู้ชมฮะน่าจะเป็นไอโดครับ เออบ้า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 เรียกไปก่อนเรียกไปก่อนเรียกไปก่อนไอโดไอโด ไอโดครับไอโดฮะ โดยักษ์ครับตั้งดีๆครับตากล้องครับตั้งดีๆครับชันโดแน่นอนครับตัวนี้โอ้โหเอาแล้วครับมึงค่อยๆเล่นครับโอ้โหคุณผู้ชมฮะนั่นกัดถีบขาคู่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เวลา6
ใจเย็นใจเย็น
นาฬิกากว่าครับโอ้โหไฟใช้ได้เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมนี่ตอนนี้มันกัด Kobsupta รถถีบขาคู่ไม่ต้องปิดเบรกมือครับปล่อยให้เล่นไปเรื่อยๆครับระวังครับโอ้โหแม่งใหญ่ครับใหญ่มากเลยฮะตัวนี้เอาขึ้นมาน้ำรถไปสองครับโอ้โหคุณผู้ชมโอ้โหมันใหญ่ไม่กัด Kobsupta โอ้โหดูคุณผู้ชม มันคงแซ่บทีนะเอาละโอ้เอามาจะเข้าหน้ากูแล้วครับตอนนี้เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงเป็นกันครับ
เอาวนให้เล่นรอบเรือเลย
นี่
เอา
หมุนให้รอบเลยครับโอ้โหคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมฮะ นี่ไอโดมันสวบ Kobsupta
โอ้โห
ระวัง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 เฮ้ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาสวิงก่อน เดี๋ยวนั่งง้างเอาสวิงก่อนออกมาตากล้องมานี่
เอกเร็วๆล้างคึกแล้ว
เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วสวิง
ไวเลยไวเลย
เร็วเร็วสวิง
คึกแล้ว กูไม่รู้ว่าอะไรหลุด
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วสวิงก่อนครับคุณผู้ชม เร็วเร็ว มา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 พี่มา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 พี่ เร็วเร็วไอเอ็กเร็วเร็วมานี่เร็วเร็วเร็วเยอะเลยครับเร็วเร็วคุณผู้ชมมานี่เออมานี่มานี่ก่อนเอ็กสวิงมานี่
งัดเลย เอายัง อ่ะ
มาพี่เออ นี่ครับ โอ้ยคุณผู้ชมนี่ โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมือถือกู
เฮ้ยพึ่ง
มานี่ก่อนมานี่มาตรงนี้เอฟมานี่ก่อน
พึ่ง
นี่ นี่เปียก โอ้โหคุณผู้ชมนี่โอเคครับนี่
โหพี่ปีนี้
นี่นี่ไปนู่นเลยฮะ
หรือเปล่า
นี่
โอ้ย
นี่ครับ
เรียกว่าจบแล้ว
นี่โอ้โห
โอ้ย
บลักกากเลยครับ
อุ้ยกว่า
โอ้โห
ถีบขาคู่ครับ
นี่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 
โอ้
ที่ขาคู่ครับไอโดครับ
ย
ไอโดแม่น้ำครับ
ลาน
นี่ครับนี่ฮะดูฮะดูกันเต็มๆโอ้โหใหญ่มากเลยครับ
เอ้ย
นี่ฮะ นี่ฮะใหญ่จริงๆนี่ฮะตากล้องถ่ายไม่ทันนะมัวแต่เบอร์ไม่รู้ว่าปลาแดกครับ
ปี
นี่ครับ โอ้โหมันกัดถีบขาคู่ครับตัวนี้ฮะ
แน่นแล้วครับ
นี่ดูครับดูครับดูกันชัดๆดูกันเห็นเน้นๆครับ
โอ้ โห ไม่ใช่เล่น
โอ้โหนี่ใหญ่ชิบหายเลยครับ
แลนปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย
โอ้โห นี่ฮะต้องมี
3 4
ต้องมีสี่ครับตัวนี้
อาปากทำแม่
นี่ฮะ
ทำแม่
หมุนเรือใหม่ หมุนเรือใหม่ครับต้องการแสงครับ
อุ้ย
นี่ครับ ปลาเถอะแม่
อาปากทำแม่
นี่ครับโอเคครับนี่ต้องการแสงโอ้โห นี่ฮะอ่ะ
เอาอันนู้นดีกว่าครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันไหนนี่อันนี้
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
อันนู้นอันนั้นดีกว่าอยู่ตรงนั้นแหละ
อันนั้นดีกว่า นั่นแหละมึงเอาไปก่อน นี่ครับโอ้โห
โอ้ย
นี่คุณผู้ชมดูมันไม่ใช่
โอ้ย
เล่นๆเด้อนี่มันกัดถีบขาคู่ตัวนี้นี่ส่องมาก่อนนี่โอ้โหดีที่มันหลุดตรงนี้นะคุณผู้ชม นี่มันกัดรุ่นถีบขาคู่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ มึงเอาอันนั้นออกก่อน นี่ฮะคุณผู้ชมดูกันเต็มๆฮะ
นี่ครับ
ดูกันเห็นดูกันจะๆครับ
นี่ครับ
นี่ของแท้ของแท้อะไร
ต้อง Kobsupta ครับ
รุ่นอะไร
ถีบขาคู่
นี่อ่ะโอ้ย
นี่ครับ เฮ้ย
ปลาทางแม่ นี่ฮะ
นี่ครับ
นี่ครับโหความภูมิใจของคนไทยครับ ระวังระวังเอาไอ้นี่ออกก่อนเอานี่ออกก่อนเอาไอ้นี่ออกเดี๋ยวมันที่มือมึง เอาโชว์ตรงเสานี้ดีๆเดี๋ยวมันที่มือแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
ใจเย็นมืออย่าสั่นเอ้ยคันกูเป็นหมื่นนะมึง <laughs> เดี๋ยวหักโบ๊ะ
วางก่อน
ปลาวางก่อนเอา นี่ครับ ตะกี้ไม่ได้เห็นตอนกัดตากล้องมัวแต่มองอะไรไม่รู้ โถอ่ะวางดีๆครับนี่ครับ มาดูมาเฮ้ยปากกระเป๋า นี่ครับ โอเค นี่ฮะได้โชว์ผลงานนี้ฮะถีบขาคู่ฮะ เราเอากาดเป็นสวัสดปิดก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเกี่ยว
อันตรายครับ มันอันตราย
อันตรายคุณผู้ชม นี่ฮะนี่ยกเลยครับนี่ครับ นี่ฮะจับดีๆครับนี่โอ้โห
สี่อ่ะ
โอ้โห4 4 5เว้ยเฮีย ไม่ได้เล็กๆนะเนี่ยคุณผู้ชม ตากล้องเถิบไปให้เห็นเต็มตัวหน่อย
ตับ
นี่มันไม่ใช่เล็กๆเลย
เอาแข่งกัน
ตากล้องเถิบไปหน่อยจะได้เห็นเต็มตัว นี่ฮะ
นี่ครับ
ไม่เล็กเลยใช่ไหม
ดังตับครับ
นี่ฮะโอ้โห
นี่
แซ่บจริงๆนะ
ตับ แล้วก็ปี๊ดไปเลย
เอ้ยมันกัดเบาๆนะ
กัดเบามากครับตัวนี้
นี่โอ้โห
จะดึงแรงมาก
ดึงแรงไหม
โดแม่น้ำนี่แรงสุดยอดเลย
โอ้โห
โอ้ถ้าเทียบเขื่อนนะ ความดึงไอ้ความแรงของมันนะน่าจะสาย10อ่ะ แต่นี่ประมาณ 4-5 โลครับ
โอ้โหใหญ่จริงๆเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมตัวนี้กับไอโดแม่น้ำฮะ
ครับผม
โอเคฮะ